เขามีความเป็นมิตร เขามีความอ้อนขี้อ้อน ขี้เล่น อ่อนหวาน มีความ gentle เวลาเรากัดไปนะ หอม ความหวาน ความเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็น nice girl ที่แบบ มีความสม่ำเสมอของตัวฐานของรสชาติที่มีความ มั่นคงในเรื่องของความหวานและความ เขาเรียกว่าอะไรอะกลมกลืนกลมกล่อมอะ เพลินหูนะ เรากัดเข้าไปเนี่ย ดูดิ หยุดไม่ได้เลย อร่อย อร่อยในเชิงฐานของ ในเรื่องของความ smooth อะ ความ smooth แล้วก็ความ crunchy ของเขาที่แบบ munchy ดีกว่า เขามีความหนุบหนับแบบน่ารักอะ ให้ลูกเล่นของความเป็นบิสกิต มีลูกเล่นของความเป็น bubble กินแล้ว happy อ่ะ สุดยอดเลย ไหนเราลอง กินจิ้มกับ ตัวโยเกิร์ตอะไรตัวอื่นๆของ เซเว่นดู แต่มันดูดีมันดีนะ น้องไปได้รับตัวใหม่มา รสแตงโม เย็นสดชื่น สบาย ดีมาก แนะนำ